สวัสดีครับยินดีสู่ต้อนรับรายงานพิเศษนะครับ
สวัสดีค่ะ
BU Sport Day 2015 ครับ วันนี้เราสองคนก็เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ ผมทศพลตุกเกษมครับ
และดิฉันทิชากรแซ่ด่านค่ะ
ซึ่งต้องบอกกันว่า BU Sport Day เนี่ยมีการแข่งขันกันมา 10 วันแล้วนะครับ ก็คือวันที่
10 วันแล้ว
9 ถึง 19 ครับ ถือว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแข่งขันกีฬาหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล หรือว่าวอลเลย์บอลนะครับ เมื่อวานก็แอบไปดูวอลเลย์บอลอยู่โหกรีดกราร์ด
อือหือ
ลั่นสนามเลยนะฮะ แล้วต้องบอกกันว่าปีนี้นะครับคณะนิเทศศาสตร์ได้แชมป์นะครับฟุตบอลนะครับ ซึ่งถือว่าก็สามารถกลับมาเอาคืนของคณะบริหารธุรกิจได้นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วคณะบริหารธุรกิจนี้ขึ้นมาได้แชมป์นะครับทำให้ปีนี้คณะนิเทศศาสตร์ก็ต้องซ้อมเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถกลับมาได้แชมป์ได้นะครับโดยชนะคณะบริหารธุรกิจไป1-0นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งต้องบอกกันว่าคณะบริหารธุรกิจนี้ก็เป็นคู่รักคู่แค้นของคณะนิเทศศาสตร์กันเลยครับ
อืม
ซึ่งในปีนี้จัดในคอนเซปต์อะไรครับคุณน้ำบัตร
ซึ่งคอนเซปต์ปีนี้นะคะก็คือ We Are Thailand นะคะ ไฮไลท์ของเราในปีนี้อยู่ที่การแข่งขันสแตนเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ช่วงเช้าจะเริ่มที่สายคอ
ใช่ครับจะเป็นคณะที่เล็กที่สุดก่อนเลย
คณะเศรษฐศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ และช่วงเที่ยงนะคะก็จะเป็นในสายขอ ในสายขอก็จะมีคณะสถาปัตยกรรม คณะ Bangkok International College คณะบัญชี และคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
แล้วก็คณะสุดท้ายในสายขอนะครับเป็นคณะใหม่ครับก็คือคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็การบริหารกิจการหรือบูเซมนั่นเองครับ
บูเซมค่ะ
ชื่อจะยาวหน่อยครับเป็นคณะใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดครับก็จะเป็นสายกอครับจะมีคณะนิเทศศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์ แล้วก็การจัดการการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงการแข่งขันรายละเอียดของแต่ละสายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในช่วงเช้าครับว่าบรรยากาศดีมีความคึกคักยังไงครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับทำให้คนเข้ามาเชียร์เข้ามาดูงานเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาคุณทิตาลีกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้คุณทิตาลีอยู่ที่หน้าคณะเศรษฐศาสตร์ครับผม
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่สนามกีฬาสุรีบูรณพนิตของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งมีการจัดการประกวดเชียร์ขึ้น ซึ่งคณะแรกนะคะ จะเป็นการประกวดเชียร์ของคณะเศรษฐศาสตร์ คณะเล็กเป็นคณะแรกค่ะ ซึ่งคณะต่อไปจะเป็นคณะของวิทยาศาสตร์ค่ะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะ
แล้วธีมในการประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นธีมวัฒนธรรมไทยก็เป็นแบบพวกทศกัณฐ์นางสีดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ระยะเวลาในการซ้อมฝึกซ้อมกันเท่าไหร่คะ
3 เดือนค่ะ แต่ว่าจะมาเน้นหลักๆประมาณเดือนสุดท้ายหนักสุดก็2 อาทิตย์สุดท้ายค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเชียร์ในครั้งนี้คะ
ก็เหนื่อยแต่ก็สนุก ก็เหนื่อยมันแบบปัญหามันก็เยอะอะไรเงี้ยแต่แบบพอมีปัญหาเราก็แก้แก้เอามันก็สอนอะไรหลายๆอย่างค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะ คณะเศรษฐศาสตร์ก็ได้แข่งขันเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว และคณะอื่นก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นสแตนเชียร์แล้วค่ะ แสงสุรีถ่ายภาพทิตารีรายงาน
เป็นไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าดูคึกคักนะครับ แล้วก็
คึกคักมาก
วันนี้แดดแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวฝนเลยนะครับ
จริง
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกคณะหนึ่งครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ไปพบกับคุณแสงสุรีที่อยู่หน้าคณะกันเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่สนามสุรีบูรณธนิตนะคะ ซึ่งเป็นสนามของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งมีการจัดการแข่งขันสแตนเชียร์ขนาดเล็กของคณะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเป็นคณะที่2ค่ะที่ได้จัดการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ซึ่งภาพบรรยากาศนะคะ มีทั้งการร้องเพลงและการแข่งเชียร์ค่ะ
ส่วนความรู้สึกก็ก่อนการแข่งนะครับ ผมก็ค่อนข้างไม่มั่นใจเลย เพราะว่าผมมาเข้ามาในภายในลีดอ่ะ ผมเข้ามาคนสุดท้ายเลย ก็ได้ซ้อมน้อยสุดแล้วก็ ถ้าจะหลุดก็ผมก็หลุดเยอะสุดแล้วครับ แต่ว่าตอนก่อนแข่งนี่ไม่มั่นใจเลย แต่คิดแค่ว่าถ้าตอนแข่งแล้วอ่ะ พลาดก็พลาดเลย มันไม่มีทางมาแก้ได้หรอกก็เลยเต้นเต็มที่ไปเลย
ข้างหลังนี้นะคะ เป็นภาพบรรยากาศของการแข่งขันเชียร์ค่ะ จะมีความสนุกขนาดไหนเราไปดูกันนะคะ ทิตรีถ่ายภาพแสงสุรีรายงาน
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายในสายคอนะคะ ด้วยคณะ
วิศวกรรมศาสตร์ครับ แล้วก็
และนิติศาสตร์ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้าสแตนเชียร์ของสองคณะนี้กับคุณกุลธิดาเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะด้านหลังของดิฉันก็คือการแสดงเชียร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นการแต่งธีมในชุดไทย สีแดงเลือดหมูเข้ากับสีของคณะค่ะ
อ๋อชุดลีดชุดสีแดงนะคะเราย้อนไปถึง เราพยายามทำให้เห็นว่ามวยไทยนะอยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็เลย พยายามเอาเสื้อของยุคก่อน เพื่อที่จะมาทำเป็นธีมนี้ คือเป็นตั้งแต่ของยุคในขนมต้มหรืออะไรเงี้ยมาเพื่อจะบอกว่ามันอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยใช้ชุดลีดเป็นธีมนั้น
ค่ะด้านหลังของดิฉันก็คือการแสดงแข่งแสดงเชียร์ของคณะนิติศาสตร์นะคะ ชุดที่นิติศาสตร์เลือกใส่ในปีนี้เป็นชุดสีดำทองค่ะ
ค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ก็มาพบกับบรรยากาศในการแข่งขันของสายขอกันค่ะ